สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันซึ่งแอปนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกับแอปนี้นะครับก็สำหรับแอปนี้เนี่ยการถอนเงินขั้นต่ำนะครับเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับก็รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Lucky You นะครับเป็นแอปแนวทำภารกิจนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์แอปไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับให้เพื่อนทำการกดไปที่เมนูตรงนี้ก่อนเลยนะครับที่เขียนว่าได้รับนะครับ หลังจากกดเข้ามานะครับให้เพื่อนนะครับกดตรงนี้เลยนะครับ ตรงคำว่าไปด้านบนนะครับที่เป็นภารกิจผู้ใช้ใหม่นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการกรอกรหัสเชิญนะครับเพื่อนๆสามารถกรอกรหัสเชิญที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนะครับหลังจากกรอกรหัสเชิญแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินฟรีคนละ1 บาทนะครับตรงนี้ก็ถ้าใครที่ดาวน์โหลดไปใหม่ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆหาเงินจากแอปนี้กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าแอปนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งเงินแล้วก็เพชรสีส้มๆนะครับซึ่งเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูก็ได้นะด้านบนตรงเนี้ยนะครับว่าแต่ละอันมันคืออะไรนะครับ สำหรับเพชรนะครับก็เราต้องเก็บให้ครบ100นะครับถึงจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ 0.7 บาทนะครับนี่ เราสามารถกดแลกเปลี่ยนได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมีอยู่15เพชรนะครับผมจะยังไม่แลกแล้วกันเนาะแล้วก็อีกหมวดหนึ่งจะเป็นที่เขียนว่าเงินสดตรงนี้จะเป็นการถอนเงินนะครับอย่างที่ผมเปิดให้เพื่อนดูตอนแรกเนาะ ก็การถอนเงินเนี่ยมันจะถอนเข้า True Money Wallet นะครับซึ่ง10 บาทอันเนี้ยสามารถถอนได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็การถอนเงินเนี่ยเขาเขียนไว้ด้านบนเนาะว่าเวลา 4 ทุ่มถึง 11 โมงเนี่ยจะเป็นการปิดปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราสามารถถอนได้ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับในแต่ละวันเนาะถ้าใครอยากจะถอนเงินนะครับทีนี้นะครับแอปนี้เนี่ยสามารถหาเงินได้จากไหนบ้างนะครับก็ในส่วนของด้านบนเนาะก็จะเป็นการกรอกรหัสเชิญเพื่อหาเงิน1 บาทนะครับต่อไปก็จะเป็นการไปเชิญเพื่อน1คนนะครับก็จะได้รับอีก1 บาทกับอีก70เพชรนะครับนอกจากนั้นด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้ก็น่าสนใจนะที่เขียนว่า รับ 70 บาททุกวันไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงเนี้ยก็สำหรับเมนูตรงนี้นะครับเขาจะให้เราไปทำการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเชิญเพื่อนจนไอยอดเงินตรงเนี้ยมันครบ 70 เนี่ยเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะผมสังเกตดูจากด้านบนนะครับบางคนเขาเชิญแค่ 10 คนก็ครบ 70 ละบางคนก็ 17 คนบ้าง 16 คนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มนะครับถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนแล้วอยากหาเงินไวๆเลยอะจากแอปเนี้ยก็ทำเมนูนี้ได้นะครับเนี่ยเพียงแค่กดตรงปุ่มสีส้มๆตรงนี้แล้วก็ลิงก์ไปเชิญนะครับประมาณ 10 กว่าคนก็ถอนได้ละ 70 บาทนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับอยากจะหาเงินด้วยการเล่นเกมนะครับก็เท่าที่ผมลองศึกษาดูนะเกมแมวเนี่ยเป็นเกมที่ work สุดละนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยเนาะจะเห็นกับไอ้เกมแมวตรงเนี้ยให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าไปตรงนี้นะครับนี่กดตามผมเลยนะ จริงๆเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเด้งไปที่หน้า Play Store นะครับให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากดาวน์โหลดเสร็จก็เข้ามาในตัวเกมนะครับแล้วก็เวลาเราเข้ามาในเกมเนี่ยอย่าเพิ่งไปเล่นหรือว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับให้เพื่อนกดไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับนี่กดไปตรงที่มันเป็น รูปตัว i นะครับ กดมาแบบนี้นะครับเราจะเห็นกับ user ID ของเรานะครับให้ทำการกด copy ไป1ครั้งนะครับหลังจากนั้นย้อนกลับมาที่ตัวแอปเนาะ กดไปตรงคำว่า claim นะครับนี่คำว่า claim เนาะก็ตรงขั้นตอนที่1นะครับให้เอา user ID ที่เรา copy เมื่อกี้มาวางนะครับใส่ในตัวแอปก่อนนะครับเพื่อที่ว่าตัวแอปเขาจะได้รู้นะครับว่าเราเล่นถึงเลเวลเท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แอบเล่นไปแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ผมก็เลเวล8ละนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าถ้าเกิดเราเล่นจนถึงเลเวล16เนี่ยเราจะได้เงิน 1.4 บาทนะครับแล้วก็อีก100 เพชรถึงเลเวล36ถึงเลเวล60เนี่ยก็จะได้รับเงินตามนี้เลยนะครับ เราย้อนกลับมาที่เกมแมวของเรานะครับถามว่ามันเล่นยากไหมไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เนี่ยนะครับผสมแมวที่มันเลเวลเหมือนกันเข้าหากันแค่นั้นเองนะครับนี่แค่นี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมโคตรง่ายเลยนะครับแล้วก็แมวตัวไหนถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ลากลงตะกร้านะครับนี่ขายทิ้งแบบนี้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ย นี่ ตอนเนี้ยผมเวล9ละนะครับนี่ก็กดเติมเติมเติมเข้ามาแบบนี้ เนี่ย เล่นง่ายนะครับเล่นเพลินนะสำหรับเกมเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่ ผสมแมวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็รอเวลาเนาะถ้าเกิดว่าเงินของเรามันหมดเนี่ยเราก็แค่ออกแอปไปนะครับแล้วก็รอประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็เข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเงินผมหมดละนะครับผมก็จะผสมจนกว่ามันจะผสมไม่ได้นะครับแล้วก็ออกเนี่ยเห็นปะเวล10ละ ง่ายมากเลยนะครับโอเคผมผสมไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้ประมาณนี้ นะครับซึ่งเราสามารถดูเลเวลได้จากแมวที่เลเวลสูงที่สุดของเรานะครับมันก็จะเป็นเลเวลของเรานั่นเองคือตอนนี้แมวที่เวลสูงสุดของผมมันก็เลเวล10นะครับเพราะฉะนั้น รหัสผมก็จะเป็นเลเวล10เนาะย้อนกลับมาที่ตัวแอปนะครับกดออกไปทีนึงแล้วก็กดเคลมเข้ามาใหม่นะครับเห็นปะว่าระดับปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนเป็นระดับ10ละ ถ้าเกิดผมเล่นจนถึงระดับ16ก็สามารถกดเคลมรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นแอปที่ หาเงินได้น่าจะ work สุดแล้วนะเท่าที่ผมเปิดดูนะครับแล้วก็มันจะมีการหาเงินจากไอ้2อันนี้ด้วยนะก็ลองกดเข้าไปทำกันดูได้นะกดตรงคำว่าไปตรงเนี้ยนะครับแต่ผมมองว่ามันทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะถ้าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยผมแนะนำเป็นเกมแมวน่าจะ work สุดละนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีหีบให้เราไปเปิดด้วยนะครับอยู่ตรงหน้าแรกเนาะเนี่ยหน้าแรกเนี่ยก็จะหาเงินได้เหมือนกันนะครับการ login แต่ละวันเนี่ยเราก็จะได้รับเงินด้วยเนี่ยเห็นปะเนี่ย login ครบ7วันเนี่ยก็จะได้รับกล่องหีบด้วยนะครับ ซึ่งกล่องหีบเนี่ยที่เขาขึ้นไว้ให้แบบเนี้ยสีเหลืองสีแดงอะไรเงี้ยมันมีโอกาสได้รับอะไรบ้างเพื่อนๆลองกดไปอ่านตรงนี้ได้นะอะไรที่อยู่ในกล่องหีบเนี่ยเห็นปะ สำหรับกล่องหีบนะครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ยมีโอกาสได้รับ เงินเนี่ย500เลยนะเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่า500เนาะจนถึง7อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับเพชรด้วยนะครับเนี่ยแต่ละกล่องก็รางวัลจะแตกต่างกันออกไปนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเปิดได้นะครับการเปิดกล่องแต่ละกล่องก็จะต้องดูวิดีโอนั่นเองนะครับใครที่สนใจเนาะอยากลองเล่นแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ